ใจเป็นประธานของสิ่งทั้งปวง สู่ทะลวง อวิชชาเลื่อนฐานชีวิต จิตวิญญาณก้าวหน้า ในมรรคาพุทธธรรมตื่นจากงมงาย
ข้อที่ห้าร้อย สี่สิบสองถึงห้าร้อยห้าสิบนะพระพุทธเจ้ากล่าวถึงคุณสมบัติของพระโสดาบันนะ ไว้นะพระโสดาบันจะเป็นนักบวชก็ได้เป็นฆราวาสก็ได้นะที่ปฏิบัติได้ถูกตรง ท่านตรัสว่า สมณะไม่ใช่ผู้มีศีรษะโล้น นะแต่เป็นผู้สงบบาปน้อยใหญ่ได้ จะเป็นนักบวชหรือฆราวาสก็ได้ที่สงบบาปน้อยใหญ่ได้ นะมีอริยธรรมถ้าเป็นพระโสดาบันก็ไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเที่ยงที่จะตรัสรู้สู่ความพ้นทุกข์ในเบื้องหน้านะท่านก็ตรัสอย่างนั้น <coughs> ไม่ไปเกิดเป็นเปรตอสุรอสุรกายสัตว์นรกเดรัจฉานนะก็ไม่ไป เอามาดู นะเล่มที่สิบสองนะข้อที่ห้าร้อยสี่สิบสอง ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคตรัสบอกภิกษุทั้งหลายว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย ธรรมหกประการนี้เป็นเหตุให้ระลึกถึงกัน นะทำความรักกันนะทำความเคารพกัน เป็นไปเพื่อความสงเคราะห์กันเพื่อความไม่วิวาทกันนี่พุทธพจน์เจ็ดนั่นนี่ทำหกประการจะทำให้เกิดพุทธพจน์เจ็ด เป็นเพื่อความพร้อมเพรียงกัน เพื่อความเป็นพวกเดียวกันหรือน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั่นเองอ่าเป็นพวกเดียวกันหรือเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนี่ย อันนี้ก็เป็นลักษณะของพุทธพจน์เจ็ด นะลักษณะของพุทธพจน์เจ็ดมี สารณียะ นะ ปิยกรณะคุรุกรณะสังคหะอวิวาทะ นะสามัคคียะเอกีภาวะ นะ เป็นลักษณะของพุทธพจน์เจ็ดนะมี เนี่ยระลึกถึงกันเนี่ยสารณียะทำความรักกันนี่ปิยกรณะรักกันแบบพุทธะแบบบริสุทธิ์ทำความเคารพกันคุรุกรณะเป็นไปเพื่อความสงเคราะห์กันแล้วก็สังคหะ นะเพื่อความไม่วิวาทกันนี่อวิวาทะนะเพื่อความพร้อมเพรียงกันเนี่ย นะ สามัคคียะและเป็นไปเพื่อความเป็นพวกเดียวกันเนี่ยนะ เป็น เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะอันเนี้ยเป็นเอกีภาวะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพุทธพจน์เจ็ด นะ ท่านบอกว่าสารณียธรรมหกจะทำให้เกิดพุทธพจน์เจ็ด และพุทธพจน์เจ็ดก็จะทำให้เกิดสารณียธรรมหก ธรรมหกประการที่ทำให้เกิดพุทธพจน์เจ็ดเป็นไฉนนะ ที่จะทำให้เกิดพุทธพจน์เจ็ดนี้เป็นไฉน นะเพื่อความพร้อมเพรียงกันเพื่อความเป็นพวกเดียวกันนะหกประการเป็นไฉน นะดูกระภิกษุทั้งหลาย นะภิกษุในธรรมวินัยนี้เข้าไปตั้งกายกรรม อันประกอบด้วยเมตตานะไปปฏิบัติ ทางกายอันประกอบด้วยเมตตาก็จิตที่เมตตาจนถึงขั้น นะทำกายที่ดีต่อกัน นะสภาพร่างกาย นะการประพฤติทางกายที่ดีต่อกัน เนี่ยเข้าไปตั้งกายกรรมอันประกอบด้วยเมตตา นะมีจิตในเมตตาถึงขั้นที่ นะทำสิ่งที่ดีต่อกันทางกายเลย ทั้งในเพื่อนพรหมจารีทั้งหลายคือหมู่มิตรดีนะเพื่อนหมู่มิตรดีหมู่กลุ่มมิตรดีนี่แหละ นะทั้งในที่แจ้งและที่ลับ ทำเลยที่แจ้งก็ทำที่ลับก็ทำนะทางกายเนี่ย นะปรารถนาดีต่อกันทางกาย ใจที่ปรารถนาดีถึงขั้นปฏิบัติทางกาย ทำแม้นี้เป็นเหตุให้ระลึกถึงกัน ทำความรักกันทำความเคารพกันเป็นไปเพื่อสงเคราะห์กันเพื่อความไม่วิวาทกันเพื่อความพร้อมเพรียงกันเพื่อความเป็นพวกเดียวกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ดูกราภิกษุทั้งหลายอีกข้อหนึ่งภิกษุเข้าไปตั้งวจีกรรม อันประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนสหพรหมจารี ทั้งในที่แจ้งและที่ลับอันนี้ก็ มีจิตที่เมตตาถึงขั้นที่ ปฏิบัติดีต่อกันทางวาจาทางวจีเห็นไหมทางวาจาทางวจีเนี่ยให้เกิดสิ่งดีต่อกันและกัน นะ ในหมู่มิตรดี นะทั้งในที่แจ้งและที่ลับนะเพื่อน ในเพื่อนสหพรหมจารีก็คือหมู่มิตรดีนี่แหละทั้งในที่แจ้งและที่ลับ นะทั้งที่แจ้งที่ลับเลยทำที่แจ้งก็ทำนะวาจาที่ดีต่อกันที่ลับก็ยังมีวาจาที่ดีต่อกัน แม้ นี้เป็นเหตุให้ระลึกถึงกันทำความรักกันทำความเคารพกัน เป็นไปเพื่อความสงเคราะห์กันเพื่อความไม่วิวาทกันเพื่อความพร้อมเพรียงกันเพื่อความเป็นพวกเดียวกัน หรือน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ดูกราภิกษุทั้งหลายอีกข้อหนึ่งภิกษุเข้าไปตั้งมโนกรรม อันประกอบ ด้วยเมตตานะอันนี้ ทำความเมตตาในใจนะแม้ไม่ได้แสดงออกทางกายทางวาจาแต่ใจนี่แหละนะใจนี่ก็ยังเมตตาปรารถนาดีต่อกันในเพื่อนสหพรหมจารีทั้งหลายทั้งในที่แจ้งและที่ลับนะก็ทำในที่แจ้งก็ทำในที่ลับก็ทำ นะทุกเวลานั้นก็ปรารถนาดีต่อกันนะมีเมตตาอุเบกขาต่อกัน แม้นี้เป็นเหตุให้ระลึกถึงกันทำความรักกันทำความเคารพกันเป็นไปเพื่อความสงเคราะห์กันเพื่อความไม่วิวาทกันเพื่อความพร้อมเพรียงกันเพื่อความเป็นพวกเดียวกันหรือน้ำหนึ่งใจเดียวกัน สามข้อแล้วนะนี่เมตตา กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนะสามข้อแล้วข้อที่สี่ทีนี้ดูกระภิกษุทั้งหลายอีกข้อหนึ่งภิกษุมีลาภเกิดขึ้นโดยธรรม นะ มีลาภเกิดขึ้นโดยธรรม นะคือร่วมกันทำสิ่งที่ดีเนี่ยหรือไปบิณฑบาตมาภิกษุไปบิณฑบาตมาได้ลาภอะไรมาหรือบางทีไม่ได้ไปบิณฑบาตแต่ก็มีคนเอาอาหารมาถวายมีคนเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาถวายอย่างนี้เป็นต้นนะผู้ใดบางท่านอาจจะได้แต่บางท่านก็จะไม่ได้นะท่านใดที่มีลาภโดยธรรมเนี่ยท่านใดได้ลาภด้านไหนโดยธรรม นะ ภิกษุมีลาภเกิดขึ้นโดยธรรมได้มาโดยธรรมที่สุดเป็นลาภ เป็นลาภสักว่าอาหารที่เนื่องในบาตรเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างรวมทั้งแม้แต่ไปบิณฑบาตมาของเรามีสิทธิ์จะกินของเราเองด้วยซ้ำภิกษุท่านมีสิทธิ์ที่จะฉันของท่านเองโดยไม่ต้องแบ่งใครก็ได้ ก็ไปบิณฑบาตมาเรื่องของฉันเนี่ยฉันจะไปนั่งฉันที่ไหนก็ได้ นะพระเจ้าบอกที่สุดแม้ว่านี่ได้มาเองเลยปลีแข้งตัวเองไปบิณฑบาตเองเลย ได้อาหารมาเองเลยนี่นะ ก็ ทำยังไงก็ไม่ ก็บริโภคโดยไม่เกี่ยกันไว้เพื่อตนเห็นไหม บริโภคโดยไม่เกี่ยกันไว้เพื่อตน บริโภคเป็นสาธารณะกับเพื่อนพรหมจารีผู้มีศีลธรรม เห็นไหมเพื่อนพรหมจารีที่มีศีลธรรมนะหมู่มิตรดีที่มีศีลธรรมเนี่ย ก็เอาอาหารมารวมกันใครไปบิณฑบาตมาได้เท่าไหร่เท่าไหร่ก็เอามารวมกัน นะแล้วก็มาแบ่งกันบริโภคมารวมกันเอาท่านใดจะต้องใช้อาหารชนิดไหนชนิดไหนที่สมดุลที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองก็เลือกเอา นะอย่างนี้เป็นต้นเอามารวมกันเพราะว่าบางท่านก็บิณฑบาตได้มากบางท่านก็บิณฑบาตได้น้อยตามบารมีในครั้งนั้น ตามเหตุปัจจัยในครั้งนั้น นะตามวิบากดีร้ายในครั้งนั้นแต่ก็เอามาล้อมรวมกัน นี่เบื้องต้นทำในเรื่องอาหาร นะ ของเราก็เหมือนกันนะก็ทำอาหารนี่ก็มีก็อ้าวทำอาหารร่วมกันใครไปเก็บอะไรอะไรมาได้ใครปลูกอะไรได้ใครเก็บอะไรได้ ก็อ้าวมาเอามารวมกันแบ่งหน้าที่กันเอามารวมกันทำอาหารส่วนกลางกินใช้ร่วมกันอย่างเงี้ยในหมู่ฆราวาสเราส่วนหมู่นักบวชท่านไปบิณฑบาตมาท่านได้อะไร นะก็เอามารวมกันฆราวาสเราก็เหมือนกันนะ นะช่วยกันทำช่วยกันปลูกอยู่ปลูกกินช่วยกันเก็บมาช่วยกันทำกับข้าวแล้วก็มาแบ่งปันกัน การกินนะ แม้แต่เรื่องอื่นๆท่านไม่ได้เอาแต่เรื่องอาหารนะท่านยกตัวอย่าง เรื่องอื่นๆด้วยท่านว่าเนี่ย นะลาภที่เกิดขึ้นโดยธรรม เนี่ยภิกษุมีลาภเกิดขึ้นโดยธรรมได้มาโดยธรรมที่สุดนะก็คือทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นโดยธรรมอย่างถูกต้องไม่ได้ไปคดไปโกงใครมามีคนเคารพศรัทธาให้เรามาหรือเราภาคเพียรเราเป็นฆราวาสเราร่วมกันทำ ก็เกิดลาภโดยธรรมขึ้นมานะพระเจ้าบอกว่าที่สุดสักว่าอาหารที่เนื่องในบาตรแม้แต่เราได้เดียวๆของเราเลยคนเดียวเลยนะไปบิณฑบาตมาเดียวๆคนเดียวเลยอย่างนี้เป็นต้น นะก็ยังเอามาแบ่งปันกัน นะเอามารวมกันเอามาแบ่งปันกันท่านใดจะใช้อะไรแค่ไหนก็เลือกกินเลือกใช้ไป นี่แหละเป็นสาธารณโภคีที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลย ทั้งของกินของใช้เอามากินใช้ร่วมกันเนี่ยโอ้โหพระพุทธเจ้าคิดออกยังไงนะ นะสามารถที่จะให้คนเอามากินใช้ร่วมกันได้ โดยที่ให้มันเกิดประโยชน์ที่สุด ใครจำเป็นต้องได้ใช้อะไรก็จะได้ใช้ <coughs> ซึ่งถ้าปกติเอามารวมกันเป็นไงคนก็จะคิดโลภสิใช่ไหมเอาเยอะๆส่วนตัวสิใช่ไหมแต่นี่ไม่นะแม้ได้อะไรส่วนตัวมาก็เอามารวมกันมารวมกัน นะเป็นกองบุญส่วนกลางกินใช้ร่วมกัน นะ อย่างอาจารย์เนี่ยได้อะไรเยอะที่คนเขาจะให้ส่วนตัวนี้เยอะจังเลยเขาจะเอานู่นเอานี่มาให้อาจารย์เอาได้มาอาจารย์ก็เอาเอาไปเข้ากองกลางเอาไปเข้ากองกลางก็รับมารับมาก็เอาไปเข้ากองกลาง ก็มีก็มีสิ่งนั้นสิ่งนี้เกินกินเกินใช้ล่ะเข้ามาให้อาจารย์เนี่ยเกินกินเกินใช้ โอ้ถ้าจะกินใช้คนเดียวเลยตายไปในวันเดียว <laughs> ตายไปในวันเดียวนะก็เหลือกินเหลือใช้ถ้าจะกินใช้ในส่วนตัวคนเดียวแต่ก็มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีที่อาจารย์จะมากินใช้คนเดียว นะมีอะไรมานะของกินของใช้เอาอะไรจำเป็นก็เอาจำเป็นก็จำเป็นในสิ่งที่จำเป็นก็เอาไว้ใช้จำเป็นสิ่ง ที่ไม่จำเป็นในชีวิตเราก็แบ่งปันออกไป นะไปเกื้อกูลไปช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างนี้เป็นต้นนะไปเป็นส่วนกลางและส่วนกลางก็ไปกินใช้ร่วมกัน อย่างนี้เป็นต้น นะ อันนี้ก็ หรือแม้แต่ท่านอื่นๆได้สิ่งนั้นสิ่งนี้มาก็เหมือนกันมีสิ่งนั้นสิ่งนี้มาเออมันเรามีความรู้ความสามารถมีวัตถุข้าวของมีอุปกรณ์วัตถุข้าวของ นะมีความรู้ความสามารถใดที่เรามีมา เราก็เอามาทำเพื่อส่วนรวมเรากินใช้ในส่วนตัวเท่าที่จำเป็นและที่เหลือเราก็เอามาสานพลังกันรวมกันสร้างร่วมกันสร้าง นะร่วมกันกินร่วมกันใช้ร่วมกันสร้างร่วมกันกินร่วมกันใช้แล้วก็แต่ละท่านก็ลดกิเลสใช่ไหมพอลดกิเลสก็กินใช้เท่าที่พอดีแต่ถ้าไม่ลดกิเลสเป็นไงก็กอบโกยเท่านั้นเองก็แย่เลยนะกอบโกยมันก็หมดเท่านั้นแหละนะ เออมัน โอ้โหเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่นะพระพุทธเจ้ารู้วิธีการว่าทำยังไงคนจะมากินใช้ร่วมกันอย่างประโยชน์สูงประหยัดสุด นะประโยชน์สูงที่สุดแล้วก็ประหยัดที่สุดแต่ละท่านก็เอาเท่าที่จำเป็นต่อชีวิตนะท่านใดรู้สึกโอ้เอาไปมากไปก็จะรู้สึกละอายโอ้มันมากเกินไปนั่นนี่เราเอามาเนี่ยมันเกินไปก็จะมีความละอายอย่างเงี้ยละอายแล้วก็เกรงกลัวต่อบาปก็จะลดละเลิกในส่วนที่มันเกินความจำเป็นในชีวิตของตัวเองเอาเท่าที่จำเป็นแล้วก็เอาที่เหลือเอาไปไว้ส่วนกลางส่วนกลางก็สะพัดต่อไปให้เป็นประโยชน์ ต่อแต่ละชีวิตนะตามความเหมาะสมตามความเหมาะควร อย่างนี้เป็นต้น นะ อาจารย์ยังมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่า จริงๆนี่นะ ในโลกใบนี้เนี่ย แม้เราไม่มีโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือผู้อื่นที่อยู่นอกหมู่กลุ่มเราจริงๆเราปรารถนาดีนะปรารถนาที่จะช่วยเหลือ แต่สมมุติว่า มันมีเหตุปัจจัยเราไปช่วยเหลือผู้อื่นไม่ได้ด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่โควิดระบาดจนไปช่วยใครก็ไม่ได้สมมุติ หรืออะไรก็แล้วแต่แผ่นดินถล่มจนเราเคลื่อนออกไปในจุดของเราไม่ได้ ด้วยเหตุอะไรอะไรก็แล้วแต่นะ เราไปช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้ ถามว่าการที่เราได้ทำดีต่อกันและกันเนี่ยมันเป็นความดีไหม เป็นเป็นกุศลไหม เป็นใช่ไหม อาจารย์ว่า โอกาสที่เราได้ทำความดีต่อกันและกันเนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่ดีที่สุดแล้วในชีวิต แม้อยู่ในหมู่กลุ่มเรานี่แหละ เราทำสิ่งที่ดีต่อกันและกันนะเรามีวัตถุข้าวของแล้วก็เกื้อกูลช่วยเหลือกันแบ่งปันกันเรามีเรี่ยวแรงกำลังมีความสามารถด้านใดๆก็เกื้อกูลกันช่วยเหลือกัน แบ่งปันกันเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันเป็นกุศลไหม เป็น เราทำกุศลกับคนดีคนที่ลดกิเลสได้ทำกุศลกับคนดีคนที่ลดกิเลสได้ได้กุศลเยอะไหม ได้กุศลเยอะ แล้วเราทำไปด้วยแล้วเราชำระกิเลสเราไปด้วยเป็นไงดีไหมโอ้สุดดีเลยใช่ไหมตั้งศีลชำระกิเลสเราไปด้วย เท่านี้ชีวิตพ้นทุกข์ไหม พ้นทุกข์เท่านี้ชีวิตได้มหากุศลไหม ได้เท่านี้ชีวิตสูญเปล่าไหม ไม่สูญเปล่า ฟังให้ดีนะ แค่นี้ก็ยิ่งกว่าหนูตกถังข้าวสารแล้วใช่ไหม เข้าใจไหม แค่นี้ก็ยิ่งกว่าหนูตกถังข้าวสารแล้ว หนูตกถังข้าวสารยังไม่โชคดีเท่ากับเราตกถัง ตกถังอะไรดีเนี่ย ตกถังมิตรดีเนาะ ตกถังมิตรดีเนี่ยมันโด ตกเข้ามาอยู่ในกลุ่มมิตรดีเนี่ยมันดีที่สุดแล้ว เราตกก็มาอยู่ในหมู่มิตรดีมันดีที่สุดแล้ว นะตกก็มาอยู่ในหมู่สัตบุรุษหมู่มิตรดีมันดีที่สุดแล้ว นะมันไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้ว เพราะ จริงๆพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า นาบุญที่ดีที่สุดก็คือผู้ที่ลดกิเลสได้นี่แหละ นะเรามาอยู่ในผู้ที่ลดกิเลสได้แล้วร่วมทำความดีนะได้ร่วมเกื้อกูลช่วยเหลือกันกับหมู่มิตรดีเนี่ย โอ้ยเท่านี้ก็สุดยอดมหากุศลแล้ว นะชีวิตไม่สูญเปล่า ชีวิตไม่สูญเปล่า นี่คือสุดยอดที่สุดแล้ว และเมื่อใดที่หมู่มิตรดีมีโอกาสช่วยเหลือสังคม ท่านทำไหม ทำอยู่แล้วหมู่มิตรดีนะสัตบุรุษหมู่มิตรดีช่วยเหลือคนในสังคมได้เมื่อใดมีเหตุปัจจัยอะไรที่จะช่วยเหลือสังคมได้ท่านก็ทำเต็มที่ตามความสามารถที่ท่านมีอยู่แล้ว ใช่ไหม ก็เป็นสุดยอดแห่งมหากุศล เวลาของชีวิตเราไม่สูญเปล่า เวลาของชีวิตเราไม่สูญเปล่า เวลาของชีวิตเราได้กำไรที่สุด ได้กำไรสูงสุด เป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านสูงสุด มันไม่มีอะไรที่ โอ้โหใช้เวลาได้คุ้มค่าขนาดนี้แล้ว ไม่มีอะไรที่เป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านสูงสุด ในเวลาที่จำกัด ในเวลาที่เท่ากันกับทุกชีวิตแต่เราได้กำไร มากกว่า ทุกชีวิต เพราะเราได้ ช่วยเหลือสัตบุรุษหมู่มิตรดี ได้เกื้อกูลกันช่วยเหลือกันนี่ก็ให้อยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขให้ได้รับสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ในเท่าที่ความสามารถเรามี เราได้มีส่วนในการช่วยเหลือ เราก็มีส่วนในกุศลนั้นแล้ว เป็นมหากุศลแล้ว แต่เราก็ยิ่งชำระกิเลสไปด้วยบรมมหากุศลเลย เป็นกุศลโลกุตระเลย พ้นทุกข์ไปเลย นะได้ทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน อย่างนี้เป็นต้น นะนี่คือคนที่โชคดีที่สุดในโลก นะ ยิ่งเรามีกองบุญส่วนกลางกินใช้ร่วมกันด้วยเป็นไงโอ้ยอย่างดีเลยกังวลไหมว่าจะไม่มีกินไม่มีใช้กังวลไหม กังวลไหมว่าจะหาเงินไม่ได้ เอ้าทำไมไม่กังวลน่ะ มันไม่ได้ใช้เงินอ๋อ จะไปกังวลอะไรก็มันหาไม่ได้อยู่แล้ว ใช่ไหมเออมันหาไม่ได้อยู่แล้วจะไปกังวลอะไรว่าจะหาเงินไม่ได้ก็มันหาไม่ได้อยู่แล้วเพราะไม่ได้หาอยู่แล้วมันก็หาไม่ได้อยู่แล้ว แล้วทำไมอ่ะเอาแล้วไม่มีเงินทำไมอยู่ได้อ่ะ เออก็ไม่ได้ใช้เงินอยู่แล้วเนาะ <laughs> ก็ พิสูจน์ว่าชีวิตไม่มีเงินส่วนตัวเลยก็อยู่ได้ ไม่มีเงินส่วนตัวเลยหรือมีเงินส่วนตัวน้อยก็อยู่ได้เพราะไม่ได้ใช้เงินใช่ไหมเพราะกินใช้ร่วมกันแต่ละท่านก็ มาสานพลังกันใช่ไหมสร้างผลผลิตขึ้นมาทั้งของกินของใช้ก็สร้างขึ้นมาแล้วก็กินใช้ร่วมกัน อ้าวก็ในเมื่อกินใช้ร่วมกันแล้วทุกคนก็ทำงานฟรี แต่ละท่านก็ทำงานฟรีไม่เอาค่าตอบแทนใช่ไหมกินใช้ร่วมกันทำการงานร่วมกันกินใช้ร่วมกัน มันจะต้องไปเก็บเงินใครไหมล่ะ หืม ก็จะต้องเอาตังค์มาซื้อกินปะ ไม่ต้องไม่ต้องเอาตังค์มาซื้อกินซื้อใช้ ใช่ไหมมีหมู่มิตรดีก็ดีอย่างเงี้ยนะไม่ต้องเอาตังค์มาซื้อกินซื้อใช้เราจะเป็นต้องไปหาตังค์ไหม ก็ไม่ต้องหาใช่ไหมถ้ามีสังคมแบบนี้ นะใช่ไหมถ้าเรามีสังคมแบบนี้ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อไปหาไม่ต้องไปหาเงินหาทองแล้วสบาย นะ ให้เลือกเอาเอาไปหาเงินหาทองเหมือนเดิมแล้วก็ซื้อกิน แต่ไม่รู้จะได้อะไรกินอะไรใช้ก็ไม่รู้นะไม่รู้ดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้นะหาเงินแทบตายไปซื้อกินซื้อใช้ไม่รู้ได้ของดีหรือของร้ายก็ไม่รู้สารพิษเต็มหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะ กับแบบเนี้ยไม่ต้องไปซื้อกินซื้อใช้แต่ช่วยกันทำ แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินนะช่วยกันทำแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ เราได้ของดีกว่าไหม ดีกว่าอีกใช่ไหมเพราะทุกคนทำแต่สิ่งดีๆทำอาหารการกินที่ดีๆทำของใช้ที่ดีๆมาเกื้อหนุนกัน โอ้โหมันก็ดีที่สุดในโลกแล้ว อะไรจะดีปานนี้ของการเกิดขึ้นมาในโลก ระหว่างดีดดิ้นหาเงิน ถึงจะมีกินมีใช้ ซึ่งบางทีก็มีกินมีใช้บางทีก็ไม่มีกินมีใช้ด้วยนะบางทีก็ได้ใช้ของไม่ดีบ้าง ดีดดิ้นหาเงินหาทองกับ มาสานพลังกับหมู่มิตรดีทำกินทำใช้ไปเลยแบ่งปันเกื้อกูลกันเลยอะไรดีกว่า อยู่กับหมู่มิตรดีดีกว่าเนาะทำงานฟรีดีกว่า ไม่ต้องดิ้นหาเงินดีกว่าไม่ต้องกลุ้มใจวันนี้จะหาได้เปล่าเนาะเขาจะซื้อของเราไหมเนาะมันจะขายได้ไหมเนาะ <laughs> เขาจะจ้างเราไหมเนาะเออแล้วเขาจะเลิกจ้างเมื่อไหร่เนาะใช่ไหมคนทุกวันนี้สะดุ้งไหมเรื่องเลิกจ้างเนี่ยสะดุ้งไหมสะดุ้งเลยนะโอ้โหโควิดมาจะเลิกจ้างเราเมื่อไหร่เนาะจะเลิกจ้างเราเมื่อไหร่เนาะจะขายได้ไหมเนาะใช่ไหมขายได้น้อยลงจังเลยเนาะโอ้แต่ก่อนเคยขายได้เท่านี้เนาะเดี๋ยวนี้ขายได้น้อยลงเนาะตายแล้วเนาะรัฐจะช่วยอะไรบ้างเนาะ <laughs> ใครจะช่วยอะไรเราได้บ้างเนาะใช่ไหม สะดุ้งไหม สะดุ้งเลยหวาดหวั่นไหมหวาดหวั่นเลยเนาะชีวิตอย่างนั้นนะน่าสงสารนะใช่ไหม แต่ชีวิตเราเป็นไงโควิดระบาดเริ่ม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 หวั่นไหวไหม ไม่หวั่นไหวเลยไม่สะดุ้งไม่หวั่นไหวเลยขายได้ขายไม่ได้เราก็รอดอยู่แล้วนะขายได้ก็รอดขายไม่ได้ก็รอดเรารอดอย่างเดียวนะ เพราะเราทำกินทำใช้ในสิ่งที่จำเป็น ทำกสิกรรมไร้สารพิษร่วมกันโอ้ยสานพลังกันลืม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 ในแต่ละวันสนุกไหม สนุกนะอาจารย์ว่าโหมีเรื่องตื่นเต้นทุกวันนะ มีเรื่องตื่นเต้นทุกวันสนุกทุกวัน เอามากินมาใช้ร่วมกัน นะ อาหารการกินเราก็มีไร้สารพิษ วัตถุข้าวของต่างๆอะไรจำเป็นก็สร้างกันขึ้นมา อะไรก็สร้างกันขึ้นมาที่จำเป็นเอามากินมาใช้ร่วมกันมันก็ไปรอดชีวิต เนี่ยอยู่รอดปลอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขที่สุด เป็นระบบที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสรู้นะ เป็นสาธารณโภคีกินใช้ร่วมกันที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลย ข้อความนี้ยิ่งใหญ่นะ ทั้งอาหารก็กินใช้ร่วมกันทั้งอย่างอื่นๆอีกอะไรที่ได้มาโดยธรรมก็มากินใช้ร่วมกันยิ่งใหญ่ อาจารย์ว่าเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มาก ทำให้เป็นเศรษฐกิจที่ดีที่สุดในโลกนี่คือเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์ที่ดีที่สุดในโลกที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ ทำให้ทุกชีวิตไม่รุ่มร้อน นะทำให้ทุกชีวิตมีกินมีใช้ทำให้ทุกชีวิตมีบุญกุศลอาศัย เพราะทุกชีวิตก็ร่วมไม้ร่วมมือกันสร้างกันทำ ช่วยกันสร้างช่วยกันทำไปด้วยลดกิเลสไปด้วยแล้วก็มาแบ่งปันเกื้อกูลกันไปด้วยชีวิตก็พ้นทุกข์ไปแล้วก็มีกินมีใช้ อย่างประโยชน์สูงประหยัดสุด เป็นเศรษฐศาสตร์ที่ดีที่สุดในโลก ที่นักเศรษฐศาสตร์ในโลกยังคิดไม่ออกยังเข้าใจไม่ได้ยังรู้ไม่ได้ ยังคิดไม่ออกว่าทำยังไงจะได้เศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจที่ดีที่สุดในโลกอย่างนี้แต่พระพุทธเจ้าคิดออกว่าทำแบบนี้แหละ แต่คนทั่วไปเขาก็พยายามทำนั่นเนี่ยเขาคิดออกแค่ประชาธิปไตยกับ กับเผด็จการ เขาได้แค่สองอย่างประชาธิปไตยกับคอมมิวนิสต์เขาคิดออกแค่นี้ ประชาธิปไตยกับคอมมิวนิสต์ คอมมิวนิสต์ก็เรียกว่าบังคับเอาเกือบหมดเลยแล้วค่อยมาแบ่งประชาธิปไตยเป็นไงประชาธิปไตยบอกโอ้ไม่บังคับเอาหมดหรอกขอแบ่งเอาบางส่วนมาบริหาร อ่าบางส่วนคุณเก็บไว้ส่วนตัวก็แล้วกันเก็บเอาไว้ส่วนตัว ส่วนหนึ่งมีสัดส่วนแต่คุณต้องเอาเข้าส่วนกลางส่วนหนึ่ง เขาคิดได้แค่นี้ เสร็จแล้วเป็นไงทั้งคอมมิวนิสต์และประชาธิปไตยแบบโลกโลกที่ไม่ลดกิเลสเป็นไงขี้โกงด้วยกันหมดเลย หนึ่งขี้โกงด้วยกันทั้งหมดเลยอันที่สองเป็นไง อันที่สอง แต่ละคนแต่ละคนน่ะอยากกินอยากใช้น่ะพอดีไหมหรือมากเกินพอดี มากเกินพอดีทั้งนั้นเลยคิดโลภเกินพอดีทั้งนั้นเลย แล้วมันจะรอดไหม ไม่รอดหรอก จะเอารวมมาส่วนกลางเท่าไหร่แต่แต่แต่ว่าแต่ละคนน่ะอยากกินอยากใช้มากเกินความจำเป็นของชีวิตพอไหม ไม่พอผลิตเท่าไหร่ก็ไม่พอผลิตเท่าไหร่ก็ไม่พอผลิตเท่าไหร่ก็ไม่พอ สุดท้ายแย่งชิงกันไหมแย่งชิงกัน แล้วเป็นไงสุขหรือทุกข์ทุกข์ทรมาน พินาศชิบหายไปหมดอาฆาตพยาบาทกัน พินาศชิบหายไปหมดเลยทั้งโลกเลย ไม่พอกินไม่พอใช้แล้วอาฆาตพยาบาทกันอีกทำร้ายทำลายกันอีก โอ้ยชีวิตหาความสุขไม่ได้ หาความสุขไม่ได้ แต่ พุทธะนี่พระเจ้ารู้ว่า มีกองบุญส่วนกลางกินใช้ร่วมกันและต่างคนต่างลดกิเลส ต่างคนต่างมีศีลถึงขั้นชำระกิเลสได้ อย่างน้อยมีศีลห้าเบื้องต้น ชำระกิเลสได้ แล้วก็เพิ่มศีลเข้าไปให้สูงขึ้นสูงขึ้น ยิ่งผู้มีศีลสูงเท่าไหร่เป็นผู้บริหารก็ยิ่ง เสียสละได้มากเพราะท่านจิตบริสุทธิ์ได้มากกินน้อยใช้น้อยที่สุดเท่าที่แข็งแรงที่สุด ตัดสิ่งที่จำ ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นได้มากอาศัยแต่สิ่งที่จำเป็นเท่านั้นแล้วก็มีพลังในการสร้างสรรค์ ช่วยเหลือผู้อื่นมีพลังในการ มีพลังมีความสามารถในการบริหารให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ ก็ยิ่งดียิ่งเป็นประโยชน์ขึ้นไปใหญ่เลย เห็นไหมมันคนละเรื่องเลยนะนี่แหละเรียกว่าธรรมาธิปไตยหรือพุทธธิปไตย เป็นทั้ง เผด็จการที่ดีที่สุดในโลกเป็นทั้งประชาธิปไตยที่ดีที่สุดในโลกคือธรรมาธิปไตย หรือพุทธธิปไตย นี่แหละเป็น เผด็จการและประชาธิปไตยที่ดีที่สุดในโลก คือธรรมาธิปไตยคือพุทธธิปไตย คือสาธารณโภคีแบบ พุทธะ สาธารณโภคีแบบพุทธะสารณียธรรมหกพุทธพจน์เจ็ดนี่แหละ พระพุทธเจ้าถึงตรัสว่าดูกราภิกษุทั้งหลายอีกข้อหนึ่งภิกษุมีลาภเกิดขึ้นโดยธรรมได้มาโดยธรรมที่สุดเป็นลาภสักว่าอาหารที่เนื่องในบาตรแม้แต่อาหารเลยเรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่อาหารจี้ลงมาเลยทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่อาหาร ที่ได้มาโดยธรรมเนี่ย ที่สุดเป็นลาภสักว่าอาหารที่เนื่องในบาตรก็บริโภคโดยไม่เกี่ยกันไว้เพื่อตน บริโภคเป็นสาธารณะกับเพื่อนพรหมจารีผู้มีศีล เห็นไหมท่านระบุเลยนะเอามากินมาใช้นี่ร่วมกันกับพรหมจารีเพื่อนสหัสมิก หมู่มิตรดีผู้มีศีลธรรม เห็นไหมท่านระบุไว้ตรงนี้ไม่ใช่ไปแบ่งปันกันกับพวกไม่มีศีลมันจะรู้จักพอไหมพวกไม่มีศีลน่ะรู้จักพอไหม ไม่รู้จักพอหรอกแบ่งเท่าไหร่ไม่รู้จักพอหรอก พระพุทธเจ้าบอกต่อให้ฝนทุกเมล็ดตกลงมาเป็นทองคำก็ไม่พอสำหรับความโลภของคนคนเดียว มันไม่พอ ไม่รู้จบไม่รู้แล้วเลิกเลยพระเจ้าบอกตัดรอบพวกไม่มีศีลตัดรอบไปช่างเขาเขาจะอยู่ไหนก็ช่างเขาเราผู้มีศีลนี่เกื้อกูลกันช่วยเหลือกันกินใช้ร่วมกันนี่อยู่เย็นเป็นสุขที่สุดเพราะทิศทางของแต่ละคนนั้นรู้จักพอรู้จักพอ นะพอยังมีความสุข